ธาตุไฟก็ที่เป็นความอุ่นในร่างกายครับผม
นั่นนะไฟสี่ลมหก ก็มีเท่านี้ หรือไม่ใช่ร่วมในเบิดโลกนี่ละ มันมีของสี่อย่างเท่านี้อย่าง อยู่ในนี้ก็ครบทั้งสี่ธาตุนะมีทั้งดินทั้งน้ำทั้งไฟทั้งลม ถ้ามีแต่ไฟมันบายบ่ได้นี่ แม่นบ่
ผม
ถ้ามีแต่น้ำก็บายบ่ได้อีก มันเย็นน่ะ บ่นั้นมันจะสมดุลกันมันพอดีมันจะตั้งอยู่ได้ ร่างกายเฮาคือกัน ต้นไม้แต่ละต้นพร้อมเบิดสี่ธาตุเบิดหมื่น ใบไม้แต่ละใบพร้อมเบิดเนี่ยเรียน ว่านี่สรุปแล้วมันพากันหลงหยังบ่ มันจะได้มาเกิดมันหลงตน หมาหลงเจ้า บ่เห็นเจ้าของเมื่อบ่เห็นตนก็เลยมายึดเอาร่างกายนี่เป็นมาเอาดินเอาน้ำเอาไฟแล้วร่วมเป็นตน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นทุกข์ ทุกข์ที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นเพราะธาตุทั้งสี่นี่ มันมีปริ มันภาษามาขี้กันเมื่อนั้นนั่นปัญหาเกิดขึ้นทุกข์ที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าทุกข์นี่เวลามันเกิดขึ้นแล้วความเจ็บปวดแล้วเกิดขึ้นแล้วนี่ มีแต่จิตเท่านี้เข้าไปหูว่าสุขว่าทุกข์ สุขมันก็บ่มีตนมีตัวทุกข์มันก็บ่มีตนมีตัวร้อนก็บ่มีตนมีตัวเย็นก็บ่มีตนมีตัว จิตใจเขาก็บ่มีตนมีตัวอีก แล้วที่นี่มองเห็นด้วยตาเขาธรรมดานี่มีแต่น้ำกับดินสองอย่างนี่
ก็บ่ได้
ไฟก็บ่มีตนมีตัวความร้อนลมก็บ่มีตนมีตัวหนึ่ง แต่เกิดขึ้นมาแล้ว ธาตุทั้งสี่มาร่วมกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มขึ้นมาแล้ว เมื่อมันจะเริ่มเติบโตขึ้นมาอายุ โตขึ้นมาพอเป็นหนุ่มเป็นสาวมันออกฤทธิ์ได้บัด จิตใจเนี่ย ตัณหาคือความอยาก ที่นี่ตัณหาตัวนี้ความอยากตัวนี้ตัวกามตัวนี้มันสะสมมานานแล้ว สะสมมาจะเป็นมดขึ้น มาเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกนี่มันสะสมมามากแล้ว เป็นหมาก็มีหมาผู้หมาแม่นั่นบ่ข้อยผู้ข้อยแม่ ไปคู่กันเบิดแล้วก็มันสะสมแต่ละชาติละชาติเข้ามาเนี่ยก็จะมาเกิดเป็นคนเพราะฉะนั้นมันจะเกิดเป็นเองของมันตัวตัณหาคือความอยาก ตัณหา คือความอยากได้ชื่อว่าตัว ได้ชื่อว่า สมุทัยเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ผมว่ามันบ่มีแต่เท่านี้แม่นเบิดโลก ตัวสมุทัยตัวเหตุให้ทุกข์เกิด ศาลาเรื่องนี้ก็เหตุทุกข์เกิดนี่ แต่ละอย่างเรื่องเป็นตัวเหตุให้ทุกข์เกิด บัดทุกข์มันเกิดใส่มันเกิด น้ำผู้รักษาผมแม่นบ่ จิตใจผมเป็นทุกข์บ่ สิ่งนี้เขาบ่ได้เป็นทุกข์ได้นี่ เวลาเวทนาเกิดขึ้นมานี่เจ็บปวดเกิดขึ้นนี่ อยู่ในร่างกายนี่ มันมีธาตุทั้งสี่ดินเขาก็บ่ฮู้จักสุขจักทุกข์น้ำบ่ฮู้จักสุขจักทุกข์ไฟบ่ฮู้จักสุขจักทุกข์ลมบ่ฮู้จักสุขจักทุกข์นั่นน่ะ ผู้ที่ฮู้สุขเป็นไผนั่นจิตใจบัด สรุปแล้วก็ทำหดตัวเข้ามาบัดนี้ถ้าจิตบ่ทุกข์บ่มีแนวทุกข์ นั่นบัด ถ้าจิตบ่ฮ้อนบ่มีแนวฮ้อนถ้าจิตบ่เห็นบ่มีแนวเห็นนั่น ร่างกายเขาสิฮู้หยังแม่นบ่ สรุปว่ามันเป็นหยังมันหลงหยังโหนี่สรุปแล้ว มันหลงเจ้าของบัด ที่นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นให้มาศึกษา มาสร้าง พละกำลังบุญ กำลังท่านกำลังศีลกำลังสมาธิกำลังปัญญาสะสมพลังพวกนี้ ให้มันมาเข้ามาเข้ามาเข้าที่นี่เมื่อมันมาเข้าที่นี่ มันจะผลักดันจิตใจ ให้เข้าไปถึงความจริงความจริงคืออย่างความจริงคือตนของตน เมื่อจิตมันสงบเข้าไปเมื่อเข้าไปถึง ไปเห็นตนของตนจริงๆแล้วมันบ่มีหยังอยู่ในหัน มันบ่เพราะว่าดวงจิตดวงใจมันเป็นตนเป็นตัวมันว่าง มัน แล้วก็ดวงรู้ตัวผู้รู้นี่บ่มีตนมีตัวรู้ก็สักก็แต่รู้ซื่อๆอยู่ไสเลยก็อยู่ที่มันรู้นั่นล่ะนั่น มานี่ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นก็ <coughs> เห็นทุกข์เพิ่นก็เห็นหลักล้านถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ล้านล้าน เห็นตัวสมุทัยเห็นทุกข์เกิดกับล้านล้านคือกัน เพราะสองอย่างนี่มันเต็มทั้งสองอย่างนี่เมื่อมันผ่านสองอย่างนี่เข้าไป จะสงบลึกเข้าไปเขาไปเห็นตนของตนจริงๆนั่นละเพิ่นให้ชื่อให้นามว่านิโรธคือความดับทุกข์ ดับทุกข์มันดับที่ไหนมันก็ดับลงที่จิตที่ใจดับลงที่ตัวผู้รู้นั่นน่ะ เนี่ย มันหายจากความหลง มันหายจากความสุขความสุขมันบ่มีมันว่างอยู่นั่น มันก็เบิดเลย พระนิพพานมันบ่ได้ยินในท้องฟ้าอากาศบัดนี้ คำที่ว่าพระนิพพานกับนิพพานความเบื่อเบื่อหยังบัดนี้เบื่อทุกข์เบื่อเหตุให้ทุกข์เกิด อย่างนั้น เมื่อมันเบื่อหน่าย มันก็คลายความกำหนัดที่ดีเมื่อมันคลายความกำหนัดที่ดีจิตใจมันก็พ้นนี่มันไม่ได้ไปพ้นที่ท้องฟ้าเดี๋ยวบัดนี้ เนี่ยมันพ้นอยู่ในร่างกายนี่ นั่น ถึงได้บ่ร่างกาย บ่ได้บ่ได้ก็คือบ่ได้ แล้วได้ก็ได้ เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันบ่เป็นตนบัดจะว่าตัวขยะทิฏฐินี่ วิสาวิจิกิสาความสงสัยลังเล ถ้าจิตใจเขาไปงบเขาไปสงบได้แล้วระดับเมื่อจิตถอนขึ้นมา ความเห็นของจิตมันจะแยกกันกายกับจิตแยกกันถ้าที่บ่เป็นเดียวกันได้บ่มีใคร บ่มีใครบอกมันก็คงเองเห็นเองปัจจตังนั่น นี่เพิ่นเรียกว่าธรรมอัน เพราะฉะนั้นจึงว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นจะให้มาปฏิบัติไปตามหาตนของตนให้บรรลุให้เห็นถ้าผู้ใดเห็นตนผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตฟังสิ มานี่ทุกวัน พระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งอ่ะทุก มีน้อยมีมากนั่นทุกข์ ควรพิจารณาให้เห็นจริงตามความเป็นจริง วิจัยวิจารณ์หาความจริงให้เห็นจริงตามความเป็นจริงทุกข์ สมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิด ควรปล่อยควรวางควรสลัดตัดทิ้ง นิโรธควรทำให้แจ้งนั่นมันเบิดเลยแน่ ไม่ตะคิวจะขึ้นอีกแล้วเอาอยู่
ที่นวดที่
เอ้าอันนี้มาจากไหน
ไม่รู้
ที่เขามัน เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เป็นสิ่งเป็นตะคิวดี เป็นสัญญาณอาจารย์น้องมีเศร้าอยู่ว่า